เรามาเราไม่เคยมาตรงนี้แต่หลวงพี่บอกว่าเพิ่งสร้างประมาณสองปีนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาที่วัดอินที่นี่ก็คือมาตรงนี้ได้เลย
อันนี้ที่จอดรถของวัดเหรอคะ
โยเขากำลังถ่ายอยู่ก็หันไปถามว่าโอ้ท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้นะคะเป็นตัวจริงค่ะ
อาอีทบอกว่าเนี่ยลูกดูแม่ลูกสิอาอีทชวนแม่บริจาคทุนการศึกษาแม่บอกว่าเราเรียนจบแล้วไม่ต้องบริจาค โอ้
อารมณ์กันมานาน <laughs> คุณทาริกาค่ะนัดกันไว้ค่ะ
ไปทำบุญ
ใช่
วันนี้เราไปไหว้พระเนี่ยเห็นว่ามีเรื่องเกี่ยวกับความเป็นสายมูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแม่เนี่ยเป็นคนเชื่อในการกระทำของตัวเองแต่ว่าตอนหลังเนี่ย <laughs> พอเห็นคนที่เขาไปมูแล้วโอ้โห แต่ว่าการมูของพวกแม่ก็ก็อยู่ในกรอบมันนะคะตรงไหนที่เราไปแล้วเรามีความสุขไม่เดือดร้อนใครก็ไปกันเดี๋ยวจะพาไปค่ะ
วันนี้ค่ะมากันแบบว่าครบครันเลยแหละเขาบอกคิดถึงแม่แม่ค่ะเราก็เลยมาพาแม่แม่มามูกันบ้างปกติมูกันบ่อยไหมคะ
ไม่บอก
ไม่บอกว่าบ่อย
ไม่ไม่บอกว่า
บ่อยจริงๆมูนี่ช่วยเราเรื่องอะไรบ้าง
จิตใจ
จริงเหรอคะ
จริงบางทีก็อาจจะถูกเลขบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่วัดอะไรคะ
วัดอินค่ะ
วัดอินบางขุนพรหม
ก่อนนะเคยมาแต่มาแบบไม่รู้เรื่องแต่วันนี้จะมาแบบรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวพาแม่แม่ไปมูกันแล้วบอกว่าทำไมเราถึงต้องมาที่นี่
ดีค่ะตอนนี้ขวัญมาแบบรู้เรื่องแต่พวกแม่แม่เนี่ยมาแบบไม่รู้เรื่อง
โอ้ยหนูไม่เชื่อสายมูตัวแม่หรอกเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมเราต้องมาที่นี่แล้วเขามาทำไมกันนะคะ
เนี่ยต้นโพเนี่ย ต้นศรีมหาโพธิ์จากต้นตรัสรู้อายุ สองพันสามร้อย ปีรัฐบาลประเทศศรีลังกามอบให้
อ่านตามอ่ะแม่อ่านตาม
อ่านไม่ว่าเกินไม่ทัน
อุ้ยแต่ปีที่หนูเกิดเลยอ่ะเกิดปีอะไรเหรอแม่
ปีสองหนึ่งนี่ นี่และต้นโตขนาดนี้แล้วหนูก็โตขนาดนี้
เขาโยงกันไว้ได้เนาะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่บ่อน้ำพระพุทธมนต์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตก็คือปกติเราเข้าด้านอีกด้านหนึ่งแต่ตอนนี้เขาก่อสร้างเขาให้เราเข้าทางนี้ทิศเหนือ เนี่ สงบศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็บ่อน้ำมนต์ที่เห็นน่ะ ตอนแรกเราก็บอกว่า เอ๊ะ ต่างกับบ่อน้ำมนต์อื่นๆยังไง แต่ว่าก็คือรวบรวมน้ำมนต์จากที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมาย จากแม่น้ำคงคาก็มีนะ มารวมอยู่ในบ่อน้ำมนต์แห่งนี้ แล้วก็ตรงตรงก้นบ่อก็จะมีแบบคาถา ร้อยยี่สิบเอ็ด บท แล้วก็จะมีเสียงสวดอะตลอดเวลา ก็คือน้ำมนต์ก็คือจะศักดิ์สิทธิ์มากๆ สมัยก่อนอะชาวบ้านก็คือจะต้องมาเอาน้ำมนต์จากท่านไปรักษาตัวไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นแบบที่ที่แบบสิทธิ์รวมที่รวมแหล่งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อะเยอะมากๆ
รวมค่ะรวม ใช่
เมื่อกี้อาอีทสวดชินบัญชรย่อ
ใช่
ซึ่งพ่อเป็นคนบอกอาอีท
ใช่ พี่เอกเขาพงบอกแม่ไว้ คือนะโมสามจบ แล้วก็วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควานะโมพุทธายะเก้าจบ
ทำบุญซื้อกระเบื้อง แล้วก็บริจาคกระเบื้อง ปูพื้นและมุงหลัง
คือเราเมียปรึกษางานกันค่ะ ด้านโชคลาภ
ปรึกษาเคร่งเครียดมาก ลุมลุมลุม
กำลังอธิษฐาน
สาธุ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้แฟนๆ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
Mom and Me ได้รับบุญทั้งหมดที่พวกเราทำนะคะ ให้ร่มเย็นเป็นสุข ให้ปลอดโรคปลอดภัย ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ
สาธุด้วย
อาอีทบอกว่าเนี่ยลูกดูแม่ลูกสิอาอีทชวนแม่บริจาคทุนการศึกษาแม่บอกว่าเราเรียนจบแล้วไม่ต้องบริจาค แม่ โอ้ ตอนนี้นะคะก็คือหลวงเจ้าอาวาสบอกจะเดี๋ยวให้หลวงพี่พามาหลวงพ่อโตทันใจ น้ำทิพย์มนต์
รับน้ำมนต์ค่ะ ดีจังเลยดีจังเลยใช่
หลวงพ่อจะพรมน้ำมนต์ให้เห็นไหมจาก
ใช่
ไม้เท้าของหลวงพ่อ
หลวงพี่บอกว่าต้องเอาขึ้นเอาหน้าผากไปแตะตรงนิ้วท่าน แม่บอกลูกอธิษฐานดีๆโอ้ตัวแทนหมู่บ้าน อาก้อยนับหนูเลยค่ะ ขอพรหลวงพ่อโตทันใจ วิธีการก็คือว่าเอาหัวแตะที่นิ้วท่านนะคะ แล้วเราก็อธิษฐาน เสร็จแล้วเราก็ไหว้ท่าน เรามาเราไม่เคยมาตรงนี้แต่หลวงพี่บอกว่าเพิ่งสร้างประมาณสองปีนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาที่วัดอินที่นี่ก็คือมาตรงนี้ได้เลย
ใช่แต่ก่อนมาไม่มี
ใช่ค่ะหลวงพ่อโตทัน
ครบเลยเนาะดูดีอันนี้ที่จอดรถของวัดเหรอคะ
โยเขากำลังถ่ายอยู่ก็หันไปถามว่า โอ้ท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้แหละค่ะเป็นตัวจริงค่ะ
พระอารามเย็นเป็นสุขค่ะขอให้แจ้งอย่างไฟขอให้ใสอย่างน้ำ
ขอให้เหมือนที่อีดวงใจทุกอย่างค่ะ
จะไปกราบเป็นหุ่นขี้ผึ้งตอนหลวงพ่อโตมรณภาพก็คือจะมีอยู่บริเวณนี้ด้วยเผื่อใครที่มาที่วัดนี้แล้วก็ไม่ทราบก็คือสามารถที่จะมากราบท่านได้นะคะ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตก็คือมรณภาพที่นี่แต่ว่าก็คือจะเป็นตรงบริเวณจุดตรงลานจอดรถอันนี้ก็คือเป็นการสร้างจำลองมาก็คือท่านก็มรณภาพที่วัดอินทร์นี่แหละเดี๋ยวเข้าไป อยู่ในศาลาที่เป็นศาลาจำลองที่หลวงปู่โตมรณภาพร่างหุ่นขี้ผึ้งที่ท่านมรณภาพนะคะมาอยู่ที่จุดนี้ก็สามารถที่จะมากราบไหว้ได้ปกติเราจะไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์ตรงจุดที่เป็นบ่อน้ำมนต์ใช่ไหมจริงๆก็คือสามารถมานั่งสมาธิมาสวดมนต์ที่นี่ได้ แม่เคยมาจุดนี้ไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยมาวัดนี้ก็หลายครั้งนะไม่เคยมา
ถือว่าวันนี้
ไม่รู้ว่ามีด้วย
ใช่ถือว่าเป็นมงคลค่ะ
คือปกติอ่ะเราจะได้ไปตรงบ่อน้ำมนต์ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกไม่อยากออกไปเลยค่ะ
สงบเย็นเหรอคะ
เย็นแอร์เย็น
ที่ดวงใจไม่อยากออก
สงบดีสงบมากเลยบางคนเขานั่งสวดครึ่งวันเลยนะ
ใช่ถูกต้อง
จริงอย่างอาก้อยอะทำได้
ก่อนมา การที่เราอยากจะได้น้ำมนต์ที่นี่เนี่ยเพราะว่าจะได้มีฟังเสียงสวดตลอดเวลาตลอดทั้งวันทั้งคืนก็จะ ศักดิ์สิทธิ์เป็นอะไรที่อิ่มอกอิ่มใจเนาะใช่เพราะไม่ใช่ว่าสวดเก้าจบร้อยแปดจบอะไรเงี้ยนี่สวดทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวจะไปกราบท่านเจ้าอาวาสนะคะเผื่อท่านเจ้าอาวาสจะมีเคล็ดลับที่เราไม่เคยทราบมาก่อน
แต่ก็ระวังอย่าให้โยถามแล้วกันเนาะไม่งั้นจะ
เดี๋ยวจะจำอะไรไม่ได้ถ้าโยถาม
สาธุเจ้าค่ะค่ะ วันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าได้พาคนที่ดูรายการเราค่ะ ได้มาทำบุญกับเราไปด้วย ก็เลยอยากจะกราบขออนุญาตท่านแบบแนะนำมีอะไรที่เราต้องไปกราบหรือมีจุดไหนที่ขอพรและสำเร็จหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
แน่นอนที่สุดนอกจากหลวงพ่อโต แล้วก็คือสมเด็จพระจารย์โต บางคนเนี่ยเข้าใจว่าหลวงพ่อโตกับสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยคนคนเดียวกัน แต่หลวงพ่อโตนี่คือพระพุทธรูปที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างขึ้น สมเด็จพระจารย์โตก็คือพระอริยสงฆ์ที่เราชาวพุทธเนี่ยสักการะท่านด้วยวัดปฏิบัติของท่าน สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่สายอะไรเขาเรียกมูเตลูอะไรเขาเนี่ยนะก็จะมาบอกว่าแก้คุณไสยต่างๆ บางคนก็อาจจะคิดไปเองนะพอมาที่นี่มันสบายใจแล้วอีกประการหนึ่งก็ตอนนี้ค่อนข้างที่อยู่ในโลกโซเชียลก็คือเรื่องของสมเด็จทันใจ ตามที่อาตมาได้พูดมาเนี่ยขอให้คุณธรรมของท่านอยู่ในใจของเรา สมเด็จพระจารย์โตก็อยู่กับเรา ขอให้เราเคารพท่านเข้าถึงธรรมของท่าน แล้วเอาธรรมของท่านสมเด็จพระจารย์โตมาอยู่กับเรา สมเด็จโตก็เป็นผู้มีคุณธรรมที่คุ้มครองเรา
วันนี้ก็ได้ไปหลายจุดที่ปกติก็ไม่เคยไปไหว้มาก่อน
ต้องมีท่านผู้ชมหลายคนเหมือนพวกเราไม่ได้ไปอีกตั้งหลายจุดที่ยังไม่รู้นะลูกนะ
ถ้ามาช่วงนี้อาจจะก่อสร้างนิดนึงแต่เห็นเมื่อกี้ที่คุยก็คือเหมือนกับว่าทางวัดก็คือมีแผนจะทำให้เหมือนบ่อน้ำมนต์เนี้ยเห็นเด่นชัดขึ้นแล้วข้างในด้วยความที่แคบค่ะตอนนี้ต่อไปคนก็จะเหมือนกว้างขึ้นคนก็จะมากราบไหว้ได้ง่ายขึ้น
ก็เชิญชวนเนาะเชิญชวนให้มาทำบุญที่นี่
ก็คือสมัยเนี้ยอย่างที่เมื่อกี้ท่านเจ้าอาวาสบอกเลยว่าคนก็คือเน้นอาจจะเน้นไปทางมูเยอะแต่จริงๆแล้วก็อย่าลืมแก่นแท้อย่างที่เรามากราบไหว้สมเด็จพระพุทธโตก็คือเรื่องของว่าหลักธรรมนะยึดหลักธรรมของท่านอยู่ในใจยังไงซักก็ได้ดีแน่นอน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาร่วมบุญกันขอให้ทุกคนสมหวัง
มีสุขมีทรัพย์
เราทุกประการ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
Mom and Me Story ค่ะ